พ่อลูกผูกพันหนึ่งเดียวเท่านั้น ข้อ prakham พระเยซูกำลังบอกกับเราว่า
พระบิดาทรงรู้จักเรา และเรารู้จักพระบิดา ยอห์นบทที่สิบข้อสิบห้า
พระคัมภีร์ข้อนี้มีความหมายว่า พระบิดากับพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิด รักกันมาก สนิทสนม ทรงรู้ใจกันเสมอ พระบิดากับพระบุตรทรงใกล้ชิดเป็นหนึ่งเดียวกัน คิดเหมือนกัน ทำอย่างเดียวกัน ตอนที่แล้วทั้งครอบครัวเดินทางกลับมาจากอียิปต์มายังเมืองนาซาเร็ธบ้านเกิดของโยเซฟและมารี ครูเนตครับ พระเยซูทรงมาทำอะไรที่นี่ครับ เมื่อเป็นเด็กก็จะเติบโตใช่ไหม พระเยซูทรงเติบโตในเมืองนาซาเร็ธเหมือนกับเด็กชายคนอื่นๆ ทรงเล่นและมีเพื่อนๆ สิ่งเดียวที่ไม่เหมือนกับคนอื่นคือ ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า พระองค์ทรงติดต่อกับพระเจ้าด้วยการอธิษฐานเสมอๆ ทรงจำ prakham ของพระเจ้าตรัสไว้นานมาแล้วได้หมด พระองค์ไม่มีบาปและไม่ทำบาปเหมือนเด็กทั่วไป ทรงเป็นทั้งมนุษย์และเป็นพระเจ้า แต่คนทั้งหลายไม่รู้ พวกเขาคิดว่าทรงเป็นลูกชายโยเซฟ ช่างไม้และมารี ต่อมาโยเซฟกับมารีก็มีลูกสาวลูกชายอีกหลายคน มีเรื่องหนึ่งที่ทำให้เรารู้ว่าพระเยซูทรงรักพระบิดามาก ปออยากฟังค่ะ ผมอยากฟังด้วยครับ
เมืองนาซาเร็ธเป็นเมืองที่อยู่ทางเหนือ ใกล้กับทะเลสาบกาลิลี ส่วนนครเยรูซาเล็มนั้นอยู่ทางใต้ ทุกๆปีครอบครัวคนอิสราเอลจะไปร่วมเทศกาลปัสกา ฉลองกันที่พระวิหารในนครเยรูซาเล็ม โดยจะไปกันเป็นคาราวานใหญ่เพื่อให้ปลอดภัย พวกเขาเดินทางประมาณเจ็ดวัน ที่นั่นมีคนมากมายในท้องถนนพวกเขามาร่วมเทศกาล มีความยินดีที่ได้คิดถึงวันที่พระเจ้าทรงปล่อยทาสอิสราเอลนับล้านออกมาจากอียิปต์ เมื่อเทศกาลจบลง ทุกคนก็รวมตัวกันอีก เดินทางกลับบ้าน ตอนเดินทางกลับ หนึ่งวันผ่านไป โยเซฟกับมารีซึ่งคิดว่าลูกเยซูอยู่กับเพื่อนๆ ก็รู้สึกเอะใจ เอ๊ะ ทำไมไม่เห็นลูกชายเลยเขาไปไหนนี่ ทั้งโยเซฟและมารีตามหาในกลุ่มญาติก็ไม่เจอ จึงกลับไปเยรูซาเล็ม ทั้งสองไปตามหาลูกชายเยซูตามที่ต่างๆ ตามร้าน ตามบ้าน ตามตลาด แต่ก็ไม่พบ ใช้เวลาสองวันแล้ว ทั้งสองต่างกังวลมาก แต่ในวันที่สาม ก็ไปกันที่พระวิหาร นั่นไง ลูกเยซูอยู่กับอาจารย์นี่นา มองไปเห็นเด็กชายเยซูอยู่กับเหล่าอาจารย์ ทั้งฟังและถามอาจารย์เหล่านั้น พวกเขาต่างประหลาดใจที่เด็กชายอายุสิบสองปี เข้าใจ prakham ของพระเจ้าอย่างลึกซึ้ง ทำไมเด็กชายคนนี้รอบรู้นัก มารีเดินเข้าไปหา ลูกเอ๋ย ทำไมทำกับเราอย่างนี้ ดูสิ ทั้งพ่อแม่ไม่สบายใจตามหาลูกอยู่ ท่านแม่ไม่รู้หรือว่า ลูกต้องมาอยู่ในบ้านของพระบิดา เวลานั้น มารีและโยเซฟเข้าใจความหมายของลูกชายเยซูทันที ทั้งสองรู้ว่าลูกชายผู้นี้เป็นพระบุตรของพระเจ้า จึงทรงรักสถานที่ซึ่งคนมานมัสการและเรียนรู้จักพระเจ้าด้วยกัน หลังจากนั้นพระองค์ทรงเดินทางกลับบ้านพร้อมกับโยเซฟและมารี กลับไปเมืองนาซาเรต ทรงเชื่อฟังทั้งสอง ทรงเติบโตร่างกายแข็งแรงเต็มด้วยสติปัญญา พระเจ้าทรงโปรดปรานพระบุตรของพระองค์มาก และคนในเมืองก็ชื่นชมพระองค์เช่นกัน พระเยซูทรงรักพระบิดามาก รักมาตั้งแต่เด็ก และพระองค์ทรงเป็นหนึ่งเดียวกับพระบิดา ทรงรู้จักพระบิดาบนสวรรค์ดีที่สุดกว่าใครๆในโลกนี้ พระองค์ทรงบอกว่า พระบิดาทรงรู้จักเราและเรารู้จักพระบิดา ทรงบอกด้วยว่า ไม่มีใครได้เห็นพระบิดา เว้นแต่ผู้ซึ่งมาจากพระเจ้าเท่านั้นได้เห็นพระบิดา ต่อมาพระเยซูทรงกล่าวถึงพระบิดามากมายหลายครั้ง ทำให้เรารู้ว่าพระองค์ทรงรักพระบิดามากเพียงไร ความรักของพระเจ้าคือ พระเยซูได้ลงมาอยู่ในโลกแล้ว
พระเยซูได้เป็นแบบอย่างที่รักพระเจ้าใกล้ชิดกับพระองค์ตั้งแต่เป็นเด็ก ดีใจจังเลยที่วันนี้เด็กๆได้รู้จักพระเจ้าและใกล้ชิดพระองค์ คุณพ่อคุณแม่ของหนูก็ดีใจมากเช่นกันค่ะ เรามาอธิษฐานพร้อมกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ องค์พระบิดาผู้สถิตในสวรรค์ ขอบพระคุณพระบิดาที่ทรงส่งพระบุตรลงมาในโลกนี้ อยู่กับชาวบ้าน ชาวเมือง คนธรรมดา พระองค์กับพระบุตรทรงใกล้ชิดกันมาก หนูขอพระเจ้าทรงช่วยให้หนูใกล้ชิดพระองค์ทุกวันเหมือนพระเยซู ให้หนูได้คุยกับพระองค์ทุกวัน จำเรื่องจำคำของพระองค์ได้แม่นๆ ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน นมัสการ เรามาสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันนะคะ
พระบิดาประทานพระบุตรที่ทรงรักสุดพระทัย พระวิญญาณประทานฤทธิเดชบังเกิดตามน้ำพระทัย องค์พระเจ้าในร่างมนุษย์ พระบุตรที่เหมือนพระบิดา ทรงเป็นทั้งมนุษย์และพระเจ้าสูงสุด พระบุตร คือพระเยซู